สวัสดีครับผมก็ตอนนี้นะครับเนาะผมกาย อยู่วัดปูซีศูนย์ครับผมก็มีแฟนคลับทางช่องเนาะครับเนาะเพิ่นอยู่ อำเภอกุมภาวาครับผมติดอำเภอโนนสะอาดเนาะครับเนาะเพิ่นมาเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภกับปู่ครับผมแล้วก็ เพิ่นกำลังกินข้าวเนาะครับเนาะเพิ่นว่าเพิ่นถือมาสี่งวดแล้วครับผมเพิ่นว่าผีหน้ามาบอกเนาะครับเนาะ
เพิ่นว่าเลข บ่ว่าจะกินนะดอกเพิ่นว่าเลขหกศูนย์กับสามศูนย์มันบ่ออก
เออ
คือขอเขาเจ้าไว้แล้วคือ
อ๋อ
อืม
คือผู้นั้นได้หลายแล้วเพิ่นเลยขอร้องเพิ่นเลยว่า
ครับผม เพิ่นคือหูจักแม่
เพิ่นเอาขึ้นมาเองเด้นี่
แม่นบ่
แม่นก็เลยว่าบ่ออกจังไดก็บ่ออกอย่าไปซื้อมันเสียเงินเด้อมันบ่ออกเลยว่าจั่งซี้
สามศูนย์กับสามศูนย์กับหกศูนย์ติ
สามศูนย์กับหกศูนย์บ่ออก เพิ่นเลยว่าจั่งซี้ คันออก ของเพิ่นแท้ อย่ามาเหยียบดินหม้องนี้แม้กระทั่งอวยรถมาก็อย่ามาเหยียบอย่ามาเหยียบอย่ามานั่นย่าสิย้ายหนีเลยคันออกตัวนี้
อืม ครับ
อืม
อย่าเห็นมาย่าเห็นหน้าย่าก็สิบ่มาอยู่หม้องนี้ให้เห็นหน้าอีกคันออกตัวนี้ย่าท้าเลย
อืมคันออกหกศูนย์น่ะติ
คันออกหกศูนย์กับสามศูนย์ย่าสิ
อ๋อ
อืม
ท้า
อ่า
เพิ่นท้าบ่ได้บ่ออกจักเที่ย
อืม
อ๋อ
บ้านนี้อันสิออกตัวใดซั่นน่ะย่าบ่ออกตัวนี้เจ้าถามเพิ่นบ่แม่
อืม
โตนี่ตัวห้าสามนี่เพิ่นเน้น
เออ แม่นบ่
เพิ่นเพิ่นได้เน้นห้าสามเลยมีต่อยซื้อเอาหาซื้อเอาให้มันได้
โอ้ บ่ บ่มาขนลุกว่าซัก
นี่เห็นว่าแต่แม่ยังคนลุกเพิ่นเห็นว่าเพิ่น
อ๋อ
เชื่อเพิ่น เพราะว่าเพิ่นเพิ่นอนุญาตให้มาทางนี้อยู่แต่ว่าอันนี้
ท่านมาเจอ
อันนี้แปลว่าเพิ่นอนุญาตให้เว้าเด้นี่ปกติบ่เว้าเด้นี่เพิ่นอนุญาตให้เว้า
ครับผม อ๋อ ครับผม
อันที่จริงเพิ่นว่าให้สูรวยมหารวยเศรษฐีก่อนสูจึงค่อยเว้า
ให้เบิดเลยปู่ย่า เพียงซ้ำออกทำอ่าง
อันนี้เลยมาหม้องนี้แล้วเพราะว่าจิตใจตั้งมาหม้องนี้แล้วก็เลยได้เว้าให้ฟัง
ครับผมเนี่ย ครับ
ปกติเพิ่นว่าบ่ต้องบอกผู้ใดให้สู้เอาให้มันได้ให้มันได้ได้หลายแสนได้หลายล้านเดี๋ยวจังค่อยบอกคนเพิ่นว่าจั่งซี้
อ๋อ
ก็เลยว่ามาหม้องนี้หม้องหม้องเฮ็ดบุญเฮ็ดทานแล้วก็เลยได้เว้า
ครับผมเนี่ย
เว้าออกมาจากจากความจริงเพิ่นเว้าออกมานั่นล่ะ
อืมหาสามติ
เพิ่นก็เลยขอเชียงสำอางวันนี้
ครับผมเนี่ย
อันน้ำแดงแม่ก็ไปให้แล้ว
ครับ
ลูกน้ำแดงก็ไปแพ็คสามแพ็ค
อืม
น้ำแดง ทุกแพ็ค หลอดเบียร์ขึ้นเบิดทุกหลอดเลยดูดขึ้นเบิดทุกหลอด
อ๋อ ครับผม
คือว่ามันเลข
เพิ่นเลยว่ากินเที่ยหนึงสิอิ่มไปอีกสิบปี
อืม
อ๋อ
หมากไม้ก็เอาไปหมากไม้ก็เอาไปก็เอาไปถวาย
ครับผม
มัน
เพิ่น
บ่มันคือบ่ในเขียดท่านในโยงไว้มันคือจังโยงไว้แตะโดดแล้วมันคือตัวเดียวกันนะนะ
อีหยังพ่อศักดิ์
อันบ่ตัวมันโยงไว้มันคือกันนั่นแหละ
หาสาม
ห้าสาม
นั่นล่ะก็เลยว่าก็เลยมั่นใจว่าเอ้าถ้าแม่ตัวนี้ดีโดนจีโดนเจลูกสิซื้อ
อืม
บ่เคยซื้อฮอดห้าแสนได้ยังแท้ก็สามแสนเด้
ครับผมเนี่ย
อืม
วันนี้ทุ่มไปเลยห้าแสนบาทนี่
ปาด
ยิ่งไปเลยห้าแสนยิ่งตัวเดียวนี่
ยิ่งตัวเดียวหาแสน
ยิ่งตัวเดียวห้าแสน
เลขบ่ทันได้มีมามาดอกแม่อันห้าสามสามห้า
มาบ่มากก็คือเลขเพิ่นสิ
เออ
เลขเพิ่นสิเงียบๆเลขเพิ่น
แม่นบ่ทันได้มีมาเด้
ครับผม
บ่ดัง
ครับผมเนี่ย
เพิ่นสิมาเงียบๆเลขเพิ่นมาเงียบ
อืม นี่ล่ะก็สิได้ยินแต่เฮาสามสี่คนนี่ล่ะ
ๆเออแม่น
สาธุเด้อ
เลขเพิ่นสิมาเงียบๆบ่รู้จักว่าเลขผู้ใดมาหยังเด้นี่อันนี้คือตามที่เพิ่นบอกมา
อืม อืม
ครับผมเนี่ยครับ
แม่น
ตามที่เพิ่นบอกมาตามเพิ่นเขียนให้
เพิ่นเขียนไว้
อืม
ปกติเพิ่นเขียนไว้อยู่ต้นกล้วยหนึ่งศูนย์ เพิ่นบอกที่แรกหนึ่งศูนย์
ครับผมเนี่ย
อืม
เจ็ดหนึ่งศูนย์ปัดไปไทยกล่องมายามคืน ปัดเบิ่งยามขึ้นมันเกิดเป็นเลขสองคู่ห้าสามกับศูนย์หนึ่งบาทแปลกบาทนี่แล้วไปถาม
หา
อืม
เพิ่นเพิ่นให้ว่านั่นล่ะ เลขตัวหนักคือตัวเทิงเด้อเพิ่นเลยว่าจั่งซี้
ตัวนักคือตัวเทืองหาสามสามหาโอ
แม่นตัวห้าสาม
โอ้
ตัวห้นักคือตัวเทิงเพิ่นว่าจั่งซี้
หาสามสามหาติ
เออเขาเด้อปูเอ้ยให้ได้กินได้ท่านได้มี
เวลามันเข้าสี่งวดแล้ว
มีแต่สาม
เขาซี่งวดแล้ว
ได้มี
หาสาม
เข้าสี่งวด
แน่
สามหาบ่มี
แล้วก็เอานำเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นกวดเพิ่นผาย
ได้อยู่ขวางอยู่ไกลกับมาพ่อเพิ่นเนาะ
เนี่ยว่าคันถึงวันนี้สิซื้อเครื่องสำอางให้เพิ่นเพิ่นอยากได้เครื่องสำอางถึงงวดหน้าก็สิซื้อชุดไทย
นี่แหละ ครับผมครับ
อืม
สุดต่อต่อไปก็สิซื้อเสื้อผ้าให้ลูกให้หลานเพิ่นติ
อืม
แม่น
งให้ใส่
ครับผมแม่
อันนี้ก็ได้กินอิ่มกินเต็มน้ำดำน้ำแดงมันบ่
อิ่มครับ
เดียขึ้น
เพราะว่าหลอดทุกหลอดนี่น้ำแดงดูขึ้นเบิด
อ๋อ
ทั้งสามแพ็ค
ครับผม
ปัดเลี้ยงอยู่เฮียนแท้น้ำแดงมาขึ้นจักหลอด
ครับผมแม่
เลี้ยงอยู่เฮียนนั่นแต่ว่าไปหาเพิ่นเดียขึ้นเบิด
เดี๋ยวจะไปหาอยู่ดอกใกล้ๆมือก่อน <laughs> ไปเบิ่งเนาะเนาะครับเนาะเพราะว่าแม่หันว่า
อันขั้นเขาสามตัวน่ะไปซื้อเลี้ยงงามเลี้ยงหยังให้ปูบ่ให้หนี้ไปใส่
แม่น
กล้วยด่างให้โชคครับผมมีปูยามาอยู่เนาะครับแม่
แม่น บอกไปอยู่
ให้แม่มีปูยามาอยู่น้ำกล้วยกล้วยด่างติแม่
ฮะ แม่นเจ้าเจ้าให้เจ้าหน้าเพิ่นอยู่หั่นแล้วก็ย่าอกธรณีนาคีนะชื่อเพิ่น
อ๋อ ครับผม
ชื่อว่าอกธรณีนาคีอันหินนี่ตอนถ่ายรูปไปนี่ เจ้าหน้าหนาวืบมาใส่หน้าเจ้าเดียหลังเนาะเพิ่นฝึกหน้าให้เบิ่งเลย
อ๋อ ครับผม
บัดเลยได้หินก้อนหนึ่งหินมันเป็นแบบว่าทุบบ่แตกแม้มัน
ครับผม
เขาไปจกสาเกินสามสี่เมตรบ่ได้เลิกบัดนี้เป็นหินอันนี้ขึ้นมา
ครับผม ครับ
เป็นรูปหน้าเลยเด้หินเพิ่นเป็นรูปหน้าเลยเด้
อ๋อครับผม
หินเป็นรูปหน้า อันงวดเก้าหาที่เพิ่นเสียผัวนั่นเอาขึ้นมานี่มันเป็นเก้าห้าเลยตรงเป๊ะบักใหญ่เบิ่งเกิ่งขึ้นมาเลย
ครับ อ๋อครับผมแม่
เก้าห้านั่นกับห้าเจ็ดคือกัน ห้าเจ็ดก็เลยเสียผัวครึ่งหนึ่งบ่เสียครึ่งหนึ่งแต่ว่าเก้าห้านี่โอ้
อืม ครับผม
ของหน้าเพิ่นวูบวาบมาบัดกะสองแปด
ยตัวงาม
งวดก้อนนั่น
นั่นบ่พอ
นั่นละ
นา
สามตัว
มากับวืบเดี๋ยวไปบัดใด
มันบัดมันมีแต่หา
สองแปด
เออ
หาศูนย์หา
ตัวตัว
แปดสอง
สอง
ตัวตัวนี้ตัวว่าสีขาวเพิ่นว่าเจ้าขาวนี่คือ
มาแล้ว หน่อยนึงก็แปด
เออเออ
ตัวกัน
สามหน่อย
นั่น
เพิ่นบอก
นึงก็แปด
ล่ะนั่นนั่น
ตัวนี้เล่น
สองเงิน
สาม
อ๋อ
จนนั่นว่าคำเป็นผู้ย่านนี่โอ้ยอยู่เล่นหนีว่าซั่น
มันมีสามตัว
เจ้าของหน้าที่พ่อ
ลงไปอย่างละสิบตัวแล้วดิ
แต่ของหน้าเพิ่น
เอ้า
นี่
มามาจั่งใดพ่อมาล่มมาเลยบ่จั่งใด
ฮะ
ว่าสีขาวเพิ่นเลย
ไปล่มมาเลยบ่
นี่นี่
ว่าบ่ต้อง
บ่อยู่ต้นอยู่ต้นกล้วยแบบ
นี่ซุ่มซุ่มประกบไปหลายๆ
ต้นกล้วย
มันก็มีตัวนี้กับตัวนี้ละ
ว่าเฮ็ดให้เห็นน่ะ
อ๋อครับผม
สองตัว
ตัวเลขบึบวาบบึบวาบให้เห็น
กับตัวนี้ล่ะนี่ซุ่มน่ะขาเพิ่นล่ะ
ครับผมพ่อ
อัน
ยังอยู่
บาดเห็น
อืม
ซื้ออยู่เดี๋ยวนี้มีห้าสามหนึ่งศูนย์
งวดก้อนน่ะมันเห็น หน่อยนึงกับแปดสามหน่อยนึงกับแปด
ศูนย์
เออเออแมนแมน
สอง
ครับผม
มันมี
อยู่หั่น
อ
มันืมีห้า
ม
ว่าสิขาหาศูนย์ออก
สาม
พ่อซื้อหลายบ่พ่อคุณทุนแล้ว
อย่าจะขาจะขา
พ่อซื้อบ่แปดสอง
คือตัวนี้ตัวกันเพิ่นบอกจังซี่เลย
ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ห้า
บ่
<laughs>
เล่นแปด
ศูนย์ห้าสองห้า
เพิ่นบอกว่าตัวกัน
แปดสาม
แปดสาม
นี่นี่มันมีจังสี่
สามตัวกับห้าห้า
ตัวกันคือห้าศูนย์
ห้าสามแปดก็เลย
เออโอ้ศูนย์
ห้าสามแปด
แต่ว่าซุ่มหกศูนย์กับ
ห้าดิ
อ๋อ
สามศูนย์ตัดออกไปเบิดบ่ต้องซื้อ
แปดไปเลยก็เลย เพิ่นว่าเอาหาหานั่นใส่เอาหานั่นใส่ว่าซั่น
ห้าศูนย์บ่ได้มีแต่ศูนย์ห้า
ครับผม
มีแต่ศูนย์ห้า
หานึกว่าเป็นหลัก
เอ้นี่ตัว
เออ
นั้น
กันเพิ่น
สิบสิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วย
เขา หานั่นแหละก็เอา
เอาห้าสามแปดเลยเต้
นี่มันลงไว้สามตัวนี่
ตัว นั่นหน่อยๆนึงบัน
นี่
ครับผมพ่อ
บน
ตัวอันหาแปด
ลงแต่บน มันเขา
อืม
มันเขามาหนึ่งสองสามสี่นี่งวดที่ห้า
อีหยังพอสัก
มันบอมันเขาเลี้ยนงวดขึ้นมามันหังหลายตัวอยู่นี่ที่หา
พอสักเป็นผมบ่ถ้าเป็นไปหาบ้านแม่เพิ่นไปบ่มื้อหลังเดี๋ยวพาเดี๋ยวมาหาไปนำ
ไปไป เออไปไป
อ่าเดี๋ยวไปเบิ่ง บ้านแม่เพิ่น
บ้านอยู่ใกล้ก็อยู่พุ่นก็ไปได้
นี่เนาะครับเนาะ
ไปกับบ่ไกลบ้านแล้ว
ผม
เบิ่ง
ได้แล้วเบอร์โทรแม่ได้ที่อยู่แม่แล้วเดี๋ยวไปหาแม่
เข้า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 กันแล้วแต่มันลงไว้อย่างละสิบตัวนึง
หาสามตัวเดียวที่แม่วันที่แม่
แม่นห้าสามตัวตัวรองคือห้าศูนย์เด้อเพิ่
มาบอกหาสามตัวเดียวเลย
นั่นนั่นนั่น
นบอก
ฮะ
ศูนย์เออ
ตัวรองคือห้าศูนย์
นี่มาเข้ากันอยู่เข้ากันอยู่
คือหาศูนย์ อ๋อคือว่าหนึ่งศูนย์เมื่อกี้นี่
เอาไปเฮ็ดไว้
หนึ่งศูนย์ก็แม่นแต่ตัวรองมันห้าศูนย์
อ๋อ
ที่แรกว่าจะขาห้าศูนย์ออกเพิ่นเลยว่าอย่าเอาออกตัวรองมันเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับผม ครับผม
เพิ่นบอกมาจั่งซี้แต่ว่าเพิ่นก็ดีดีดอก เพิ่นดีเพิ่นบอกหูจักตัวตายตัวตัวใดสิออกตัว
อืม
ท่านเป็นสิบท่านเป็นสิบเป็นหน่วยคือตัวนี้เลย
ใดบ่ออก เพิ่นบอก ดีมอง
ศูนย์ศูนย์หาเลย
ดีมองที่เพิ่นบอกแหม
เขาว่าเพิ่นว่าบ่ออกบ่ออกอีหลีเด้
อืมครับ
โอ้
เพิ่นท้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่
ผมครับ
สู้ซื้อเท่าใดสู้ไปขายออกเบิดมันบ่ออก
อ๋อ
เพิ่นบอกเลย
งวดที่แล้วที่แม่
แม่นเพิ่นท้าเลย
แม่นอยู่ดอก เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่ติ
บ่ออกยังไงก็บ่ออกกัน
ออกห้าแปดเลย
ว่าหันเลยว่า สู้เอาหาใส่เพิ่นเขียนแปดใส่ต้นกล้วยโตบังเกิงบักใหญ่เนาะ เอาหาใส่ว่าซั่นว่า
ไปพ่อนี่เนาะโอ้ย
เนาะ
นั่นล่ะ
โอ้ย
ห้าแปดสาม
มันมัน มันมันเข้ากันยังสิก็อยากไปพ่อได้แต่ดอก
ห้าแปดสาม
เพิ่นฮ้องบอกเลยว่าเอาหาใส่เพิ่นว่าจั่งซี้บาดนี้ผู้มาแตะกองสลากก็มามาบอกบาดนี้เขาเจ้าสิแซมมาอีกผู้หนึ่ง
อ๋อ ครับผม
สิแซมมาแบบว่า เขาเจ้าผู้อยู่หันเลยบ่มั่นใจว่า มันผู้ใดมา
ครับผมแม่
ผมมาแตะกองสลากมาแตะกองสลากหยังคือสิแต่งตัวมอซ้อแท้บ่เชื่อซุมมาสิมาแตะกองสลากนี่ต้องใส่ชุดเหลี่ยมเหลี่ยมมีแต่ทองคำมา
ครับผมแม่
มันบ่แม่นหยังมาแอบแฝงมาบอกห้าแปดสองเลย
ครับ ห้าแปดสอง
แม่น
โอ
ผู้มาแตะกองสลากมาบอก
้
บอกให้
ห้าแปดสอง
โอ้
โตดเนาะถือโตดเนาะ
ผู้ย่างบ่ให้เขาเลย
เลยไล่ผู้ยาเลยไปเขาเพราะ
ถือ
ครับผม
บ่ให้เขาล่างเลย
ว่าไล่ออกไปเลย
ครับ
ไปเขามาหาผู้นี้
ให้บ่บอกให้เขียนไว้ซื่อ
ก็เลยเขียนไว้
อ๋อ
ๆเขียนบอกไว้ซื่อๆ
คนละเหเอาห้าแปดสาม
ก็เลยไปเลย
ห้าแปดสาม
แม่นก็ห้าสามแปดเพิ่นให้ยิง
อ๋อครับผม
ตัวละสี่แสนผู้ได้บาทนี่
ปาด
มันเลยมามันเลยมาออกแปดสองเนี่ย
ครับผม
มันเลยออกของผู้รักมาบอกว่านี่ผู้รักมาบอกก็มาอีกมาตะวันสลากอีกคนว่า มาบอกสามหาบาทนี่งวดนี่มาตามกันแม่บาทนี่
อ๋อ สามหางวดนี่ อ๋อต่ำกันเลยเนาะพอสักเนาะสามหา
ก็เลยว่าแม่ตามกันคักแท้ยาเลยบางสิ ตามกันคักตามกันเนี่ยบัดนี้ละมันสิปงคนเลยบางสิ
สามหาที่แม่ผมซื้อมันดอกสามหาหาสามแม่เนาะ
สามหา
โอ้
แมน
สามหาหาสาม
ตัวนี้
ผู้
ครับผม
บ่นี่มันจะเป็นตัวนี้มันจะเป็นสาม
มาแตะกองสลากสิแต่งตัวมอมแมมเพื่อคันบ่แต่งตัวมอมแมมก็มาบ่ได้
มันจะเป็นหาสามเลย สามหา
สิแต่งตัวงามก็ออก
อ๋อ
สามหามันติดกลับ
มาบ่ได้ต้องแต่งตัวมอมแมมเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ ครับผมแม่
หาสามเลย
ก็เลย ใส่ มาเขียนให้สามหา
อืม
เขียนเขียนเขียนให้ผู้ที่ผู้ที่ย่าถามเด้
ครับผม
ย่าผู้ที่ถามว่ามาหยังอีก คือบ่ให้มาคือมาอีก
ครับผม
เขาเจ้าเลยบอกกันบอกทั้งในเขาเจ้าแล้วเลยว่ามาบอก มาบอกอีก สามหา
สามหาที่แม่อ๋อพอซัก
มาบอก สามหา
บ่มักก็ต้องซื้อสามห้าห้าสามงวดนี่เฮ้า
หาซื้ออยู่หาสาม
กลับมันแน่
บ่มันมันลงไว้แล้วนี่มันจะว่าสิไปเพิ่มอีกเท่านั้น
แม่นบ่
ห้าเดี๋ยวสามห้าศูนย์
ยิงไปเลยตัวละแสน
ห้า
ยิ่งไป
น่ะ
ศูนย์ห้า
เลยตัวเดียวเลยหาสามสามหางวดนี้
ตัวเดียว
นี่จะตามหรือเปล่า
แม่น
นี่สิบอกมันเลย
ตัวเดียวเลย นี่เนาะครับเนาะ
จังว่า
แม่มาจากอำเภอกุมภาวาครับผม
มันมันลงไว้สิบโตมันสิไปลงเพิ่มอีก
อยู่ติดอำเภอโนนสะอาดเนาะครับเนาะ
เศร้าโตเป็นเศร้าเท่านั้นละ
จังหวัดอุดรธานีครับผมแม่ถูกมาสี่งวดแล้วครับผมงวดนี้แม่ให้หาสามสามหาตัวเดียวเด้อครับเด้อ
ยังไว้
ดูให้จบคลิปเนาะครับเนาะว่าอะไรเป็นอะไรเนาะครับเนาะจะเข้าใจครับผม
นี่มันมันเข้ากันว่าหันคันมันเห็นเนี่ยที่ภาคว่าหัน
เดี๋ยวมีโอกาสครับผมผมจะไปหาแม่อยู่บ้านเนาะครับผมเนาะ
เป็นหลักสิบพร้อมหา หาแปดน่ะเป็นหลักสิบพร้อม
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตาม
สิบหน่วยน่ะนะ สิบหน่วย
กดไลค์กดแชร์ครับผมงวดนี้
สิบหน่วย หน่วยหน่วยกับสิบหน่วยมันเป็นหา
ห้าสามสามห้าตัวเดียวครับผม
หาสามเลย
อ๋อนี่แหละเม็ดเดียวพ่อพ่อซัก
เออเออเออแม่นแม่น
นี่ แคปหน้าจอครับผมงวดนี้ เดี๋ยวบุญหลังเนาะครับเนาะผมจะไปหาแม่ครับผม
เม็ดเดียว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 
ติดตามแม่มาหาเนาะครับเนาะงวดนี้ครับผม
ลืม ลืมไปที่ยังโคตรเห็น
คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
ยังโคตรเห็นลืม